ค่ะพบกับคุณกิติค่ะ เอ้ยครับ
แล้ว
อ้าวแล้วมันชื่อรายการอะไรอ่ะ รายการอะไร
คิดเอาเองเลยครับ
คิดเองคิดเอง
ตามสบาย
รายการคิดเอง
รายการคิดเอง
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ ข่าว 348 องศาค่ะ ข่าวนี้นะคะมันก็มีข่าว น้ำลดตอผุดกางเกงหลุดตอโผล่ ลำไม่ดีเป็นโคโยตี้ดีกว่า
ตัดไปที่กล้องสองครับ
ไม่เราต้องบอกน้องด้วยว่าต้องดูกล้อง
แล้วก็
อ่านต่อ
กล้องหนึ่งอันนั้นคือกล้องหนึ่งมีกล้องสอง
ลำไม่ดี
ตัดไปที่กล้องหนึ่งครับ
ลำไม่ดีเป็นโคโยตี้ดีกว่ารู้อะไรไม่สู้รู้งี้ น้ำท่วมทุ่งไปรับถุงยังชีพค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมีเหตุการณ์นะคะที่เชียงใหม่ ที่เชียงใหม่คือสัตว์หลุดออกจากสวนสัตว์ค่ะ ไปพบกับคุณถาปณีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณกิตติ
อ่านเป็นกล้องนะ
มองกล้อง ขอบคุณค่ะคุณกิตติขณะนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่ ที่เชียงใหม่นะคะตอนนี้มีสัตว์หลุดออกมาจากสวนสัตว์เชียงใหม่มากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงหลินหุยหรือว่าหลินปิงออกมาหมดเลยค่ะคาดว่าน่าจะเกิดเหตุจากว่าน้ำท่วมไปถึงเชียงใหม่นะคะ ถ้าน้ำท่วมถึงเชียงใหม่ก็คาดการณ์ได้ว่าภาคกลางหายไปหมดแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังตัวให้ดีอย่าลืมล็อกบ้าน ทุกท่านขอให้ระมัดระวังตัวให้ดีอย่าลืมล็อกกลอนก่อนออกจากบ้านแล้วก็ระวังหลินปิงหลินหุยช่วงๆเข้าบ้านนะคะฝากไปที่คุณกิติค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะคุณถาปณีค่ะ อันนี้ ก็เป็นเหตุการณ์ของทางเชียงใหม่นะคะ
ตัดไปกล้องสามครับ
นั่นแหละกล้อง
ครับ ก็พบกันใหม่ในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์กับรายการ 348 องศา แล้วเจอกันใหม่
สวัสดีกล้องหนึ่ง
สวัสดีค่ะ